เป็นเป็น
ท้องทะเล
ท้องทะเล นี่ไอ้เนี่ยท้องทะเลเนี่ยเนี่ย
กวางอยู่ในทะเล
กวางน้ำกวางน้ำกวางน้ำ กวางน้ำ
กวางกวางน้ำเค็มเหรอวะ
กวางน้ำกวางน้ำ
กวางไงกวางน้ำอ่ะ
กูจะ
มันมีด้วยเหรอฟอง
มีวะ
เคยได้ยินเหรอกวางน้ำอยู่ในทะเลว่ายน้ำ
พี่ก้อง
กติกามันมีอยู่ว่าถ้าสมมติว่าจะเริ่มเกมใช่ไหมทุกคนครับประตูจะปิดเว้ยตรงนี้แล้วก็พอประตูเปิดปั๊บเราต้องวิ่งวน map เราต้องวิ่งวน map ไปอย่างเงี้ยประตูตรงนี้จะปิดใช่ไหมฟึบแล้วก็ทุกคนจะรอกันตรงนี้แล้วก็เกมนี้จะมีฆาตกรอยู่สามคนนะครับพอประตูปิดอยู่ปั๊บพอประตูเปิดปุ๊บเราก็ต้องวิ่งตึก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 แข่งกันนะฮะตึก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 มาอย่างเงี้ยมาอย่างเงี้ยตึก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 แล้วก็วนมาแล้วก็มากดปุ่มตุ๊ดกดปุ่มตรงกลางนะครับอ่าพูดได้สามพยางค์นะครับพูดว่าอะไรก็ได้แบบถ้าสมมติว่าหมั่นไส้พี่ฟองเงี้ยหรือว่าก็หมั่นไส้อเล็กอะไรเงี้ยพูดพูดสามพยางค์ว่าตายโง่สุดแล้วก็อยู่ที่ดุลพินิจของทุกคนนะฮะจะโหวตใครนะครับผม เวลาพูดสามพยางค์ต้องพูดให้ดีไม่งั้นเดี๋ยวโดนโดนโหวตตัวเองเดี๋ยวลองดูนะลองดูนะไม่รู้ว่ามันจะฮาขนาดไหนแต่ว่ามา
มาเตรียมเตรียมเตรียม
อ่ะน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 ะ
แล้วแล้ว
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ อ๋อ
ติดติดติด
ไปครับนะครับ ผมไม่มีทาง ใครจะมาแซงผมครับ
เงี้ย เงี้ย ไม่ทัน
เชิญ เชิญเชิญท่านประธานเรียกโหวตเลยครับ
เขาคิดก่อนเนี่ยเขาคิดก่อน
สามพยางค์สามพยางค์ครับสามพยางค์ครับห้ามพูดอะไรครับสามพยางค์ก่อนครับคิดครับ
อ่าอะไรดี เอาสีแสบตา
สีแสบตาเหรอ ชิบหายแล้วใครวะ
มันจ้าซะเหลือเกิน
มันช่างจ้ามาก
มันยากมากมาย
ฟองไม่ต้องคิดเลย
กูจะโหวต
คิดเลย
ฟองพี่เห็น ฟองโหวตพี่อ่ะ
สีแสบตา
ไม่ได้ปิด
แสบตาตรงไหนมันก็ปกติ
อุ่นเครื่องรอแล้วอุ่นเครื่องรอแล้ว
เป็นเป็นเป็น
โดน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  ออกมาแล้วนะครับออกมาแล้วออกมาแล้ว โดนโดนโดน ออกมาแล้วนะครับผมเราจังหวะนี้นะครับผมเรากำลังจู้จี้ดูดีกันอยู่นะครับเราอีกร้อยเมตรสุดท้ายนะครับเราใกล้เข้ามาแล้วใครอยู่ใครจะไปนะครับจังหวะนี้เอาละครับเราออกมาแล้วครับแต่คะแนนเป็นไวไฟแล้วนะครับเราเอาละครับเราออกมาไปน้องครับจับตาดูให้ดีๆนะครับอีกนิดเดียวใกล้จะถึงปุ่มแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว กูไม่เคยทันเลย
เอ้า ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่เอ้ยพวกกูไปแล้ว
คนคนพักอยู่ท้ายสุดเลย
เอ่อ
ต้องโกง
นี่ดีๆนะมาร์ค
ล่าวันพีช
ล่าวันนี้
โอ้โห
ผมรู้เลย
ลาวันพี
ไม่ต้องคิด
พี่
ไม่คนต้องไปแกล้งเขาได้มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเป็นพี่ใหม่ตัวไฮ
โอ้ย
มาจากไหน
ผมโหวตพี่ใหม่นะเพราะว่าพี่พี่ใหม่เออพี่ใหม่ไปล่าวันพีชใต้ทะเลลึกไง
พี่ใหม่
โหวตพี่ใหม่เหมือนกัน
นี่ไงล่าวันพีชเออ
อย่างน้อยกูจะได้รอด
เออผมไม่
ว่าน่าจะไม่
ผมไม่หมดก็อย่างน้อยกู เดี๋ยวพี่พี่เล่นด้วยกัน
มันไม่น่าจะรอดอะดูแล้ว
เฮ้ย
พี่ใหม่พี่ใหม่พี่ใหม่
ตายเลยบอกให้
พี่ใหม่โหวตตัวเองดูพี่ยังไงพี่ก็รอดเชื่อผม
ไม่ ผมผมจะไม่กดผมจะยื้อไว้เจ็ดสิบวิผมจะเล่นด้วย
เฮ้ยแต่ไอ้ฟิล์มมันก็มีเวียนตากันน้ำเหมือนกันนะ
เออว่ะใช่ว่ะ
ทุกคนเขาโหวตผมหมดเลยพี่ตอนเนี้ยเหลือแค่พี่ช่วยเหลือ
ช่วยยังไงก็ไม่รอด
พี่ใหม่
พอแล้วให้โหวตพี่ใหม่
พี่เล็กอ่ะทำไมโหวตพี่เล็กอ่ะ
อเล็กมันล่ามันล่าวันพีชตรงไหนวะเนี่ย
ไม่วิ่งชนะเขาเลยเกมหมดอีก
เออ
งั้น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  งั้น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 
รัน
นี่
รัน
เอาแล้วผมโกงแล้วผมบอกเลย
รันรัน
พร้อมกดแล้วกดแล้ว
แปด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 
ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว
ขาดมา ขาดมาแล้วพี่
จอตนก
ไอ้วะอันนี้
ทำไมกูไม่เคยทัน
หิวข้าวจัง
โอ้โหเรียบร้อยกู
ไปเลย
หิวข้าวจัง
เหลือเหลือแต่ข้าวสวยนะ
ไม่ไม่ไม่หิวข้าวจังนี่ต้องไข่หวานวะ
เออผมว่าไข่
เออว่ะลืมว่ะ เออลืมลืม โอ้นิดเดียว
ไม่ใช่
เอาลืม
ใครโหวตฟองวะ
ไม่รู้
ใครอยู่ฟองวะเฮ้ย
ไม่รู้ เฮ้ยใครโหวตฟองวะน่ะ โอ้โหเสียงโหดจังวะ
เขาแต่งแต่งแต่งเครื่องมาแต่งเครื่องมา
โอ้ยบอกว่าอย่าเพิ่งมา
รถเป็นอะไรอ่ะ
รถเสียสตาร์ทไม่ได้ ปราดปราด ปราด ปราด ปราด
โอ้โหเครื่องแรงอะครับ
ปราด ปราดโอ้ยติด
เครื่องแรงอะครับเครื่องแรง
รถชนปราด
ไม่ได้ไม่ได้ติดบ้างเหรอ
เครื่องแรงทำไมไม่กดไม่ได้วะ
มันอยู่อย่างไกลทำไมมันกดก่อนวะ
ปิงปิงปิงเราไม่เท่ากันพี่มา
ทำไมไม่ทันเลยวะไม่เคยทันใครเลยกู
อะไร
คริสต์มาส
คริสต์มาส
คิดส คิด
ตุ๊กตาแน่เลยตุ๊กตาสโนแน่เลย มันต้องตุ๊กตาสโนแน่เลย
ตุ๊กตาหิมะแน่เลย
เออตุ๊กตาหิมะมีตุ๊กตาหิมะเนี่ย
เออตุ๊กตาหิมะอย่าง
เออ
เดี๋ยวนี้ไม่ตัวเองหรือพี่
เอาไอ้คนวิ่งเร็วออกไปก่อน
เออ คนบ้าละ
ตัวเองได้ไงวะเนี่ย
กดโหวตเองตายเอง
อะไรกันครับเนี่ย
โอ้อย่างชอบเลยครับ กดเองโหวตเอง กดเองโหวตเอง
เราต้องมีโอกาสได้กดบ้างสินะสักครั้งหนึ่งก็ยังดี
โอ้โหไอ้รถพี่ก้องเนี่ย
ฮะ
เสียงรถหรือเสียงเรือหางยาว
เรือหางยาวตรันตรันตรัน
มาแล้ว
ไม่เคยทัน
ไปแล้วครับ
ไอ้โหไอ้พวกตายจะพูดชิบหายฟังไม่รู้
อะไร
อ่ะอ่ะอ่ะอืม อะไรดีนะ ท้องทะเล
ท้องทะเล นี่ไอ้เนี่ยท้องทะเลเนี่ย เนี่ย
แน่เลยกวางอยู่ในทะเล
กวางน้ำกวางน้ำกวางน้ำ
เย็น
กวางน้
กวางกวางน้ำเค็มเหรอวะ
ำกวางน้ำกวางน้
กวางน้ำแข็งไงมันอยู่ในหิมะ
ำท้องทะเล
กวางไงกวาง น้ำอ่ะ
กวางน้
มันมีด้วยเหรอฟอง
ท้องทะเล อ่ะกูจะโหวตใครดีวะ
เคยได้ยินเหรอกวางน้ำอยู่ในทะเลว่ายน้ำ
พี่ก้อง
กวางน้ำ
พิมพ์โดนเหรอพี่
ก็ บอก
ขึ้นสี่เลยไหมตากันน้ำเนี่ย
เอ้าชนะเฉยเลย
งงชนะแบบงงง
บนดิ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 บน ดิบน
เรนเรนเรน
เล่นที่ผาย
ดิบนดิบนดิบน ดิบนดิบน
เฮ้ยรอบรอบรอบนี้เริ่มขวาบ้างไหม
รถอะไรวะเนี่ย
รถ
ที่มันไหน
มามา
ดิบนดิบน
มัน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 
ดิบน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 ออกตัวชายกู ดิบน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 
กา
ไปแล้วไป
ดิบนดิบน
ผมมีความสุข
โอ้โห
เฮ้ยจะจะจะโดนน้ำเหรอ
โอ้ยที่โหลแล้วดิบนไม่เคยทันเลย
ลงไข่แล้ว
อ่าอะไรเนาะ
สามพยางค์
สามพยางค์อืม
ใช่
หมดเวลาครับ
ผู้บังคับ
ฮะ ผู้บังคับ
ผู้บังคับ
ฮะ
ผู้บังคับ
ผู้บังคับอะไรวะผู้บังคับ
เขามีเขามีเขามีนี่อยู่วิญญาณตามหัวอยู่เห็นไหมเนี่ย โดนสิงอยู่
ใช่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 มันมีวิญญาณสิงสู่อยู่บังคับร่างกายเขาอยู่
ต้องมันก็มีไม่ใช่
ใช่ไหม
สีส้ม
ใช่ไหม
ใช่ปะ
ไม่ใช่ปรสิตไอ้บ้า
ปรสิตมีปรสิตไงผู้บังคับ ผู้บังคับ
ไม่โดนเองวะ
นี่นี่นี่กูกูบอกนี่กูโดนตัวเองใช่ไหมเนี่ย
ตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกพี่แต่แบบ
กูจะชนะดีไหมเนี่ยกูว่ากูเดินไปเรื่อยๆดีกว่า
เดี๋ยวจะไปถ่ายทอดสดกันนะครับ ไปแล้วครับโอ้โห ไปแล้วครับสีขาวนำมานิดนึงครับ ตามมาด้วยสีดำแล้วก็สีส้มอยู่ในนั้นนะครับโอ้โหเกาะกลุ่มกันเหนียวแน่นมากเลยมีสีชมพูด้วยอยู่ในกลุ่มนั้น โอ้โหหาผู้นำยากจริงๆครับช็อตนี้
โอ้
ใครจะเข้าเป็นคนแรกกัน ไอ้จอห์นสโนว์เริ่มฉีกครับตอนนี้สีดำฉีกมาคนแรกครับ
ไม่เคยได้เลย
ไม่ติดเว้ย
เอาดีๆนะป๊อก
ใจเย็นนะป๊อกป๊อกใจเย็นป๊อก
ได้ได้
โดนตัวเองนะ
ได้ห้ามเข้าตัวเองอ่ะ
ระวังลูกพี่นะ
คิดดีๆนะ
หนูชอบมาก
หนูชอบมาก
ตุ๊กตาหิมะแน่เลยตุ๊กตาหิมะแน่ๆเลย
หรือเปล่าพี่
หนูหนูมันต้องชอบหมวกโจรสลัดแน่เลยอ่ะ
เดี๋ยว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 
ผมว่าหนูมันชอบที่อุ่นๆ
ไอเดี๋ยวหนูมันมาชอบเดี๋ยวกูถามหน่อยหนูอะไรมาชอบหัวกู หัวกูมันหนูชอบด้วยแหละ วนดิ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 วนวนวน
พร้อมยังพร้อมยังพร้อมยังปิดตัวครับ
เอาแล้วเอาแล้ววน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 
เกลียดเสียงรถมากเลย
ไอ้รถพี่ก้องมันโคตรแรงแต่เข้าสุดท้ายตลอด
โอ้โห นี่บอลนี่บอลเอียกเอียกเอียกบอลเอียกโอ้ โห
สีคู่ขี้กันอย่าง
บูดเอียกบู
ตอนนี้
ดดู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  ดู ดู ดูโอ้
ไม่เคยเห็นหน้าพี่
กูถามจริงรถแม่งแรงที่หมายขนาดนี้เลยเหรอ
เราเราตัดรถแรงออกไปเลยได้ไหมเรา
ขอขอไป
เดี๋ยวเขาก็มาพากเรือ
ขอขออีกรอบนึงก่อน
กูใจจะขาดนะเมื่อกี้นี่รอบไม่ใช่รอบตัดนะคือกูใจจะขาด
ไม่ได้ตลอดใช่ ไม่ติดอ่ะ
เออใส่ หมวกสวย
ใส่หมวกสวย
โอ้โห
คน
ป๊อกคนเดียวที่สวย
เฮ้ยไอ้ป๊อกไอ้ป๊อก หมวกมันอะแบรนด์เนม
แล้ว
หมวกไอ้ป๊อกแบรนด์เนมหมวกไอ้ป๊อกแบรนด์เนม
เออมีขน fur ด้วยเว้ย
เออแบรนด์เนมแบรนด์เนมเนี่ย
เออใช่
เดี๋ยวไม่เอก
ใส่
เออดีแล้ว ดีแล้วที่ป๊อกมันออกมันแรงสุดแล้ว เราจะได้เล่นกันบ้าง
เอาจะทางกูไม่ได้เล่นเลย
ใครเป็นอ่ะ
ฮันแน่ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดรูปกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ
ลงคลิปทุกวันเวลาหกโมงเย็นเป็นต้นไป